สวัสดีครับ จ๋อมสมาร์ทโฟนครับ วันนี้จะมาแจ้งข่าวนะครับสำหรับเงินสงเคราะห์บุตร จ่ายส่วนปรับเพิ่ม แปดร้อย บาทนะครับ ย้อนหลัง สาม เดือนวันนี้ กระทรวงแรงงานนะครับ เริ่มจ่ายเงินสงเคราะห์บุตร ให้กับผู้ประกันตน ย้อนหลัง สาม เดือนแล้วนะครับ หลังได้ปรับเพิ่มเป็น แปดร้อย นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงแรงงานเริ่มทยอยจ่าย เงินสงเคราะห์บุตรให้ผู้ประกันตน ที่มีบุตร อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปี ครั้งละไม่เกิน สาม คน หลังปรับเพิ่มจากเดือนละ หกร้อย บาท เป็น แปดร้อย บาทนะครับ โดย การจ่ายเงินในส่วนนี้ปรับเพิ่มขึ้นย้อนหลัง สาม เดือน ก็ตั้งแต่เดือน มกรา จนถึงมีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ได้ประกาศกฎกระทรวง เกี่ยวกับการนำจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร ฉบับที่สอง พศสองห้าหกสี่ นะครับ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป ทั้งนี้เนื่องด้วยความ เป็นสมควร เพิ่มอัตรา การจ่ายผลประโยชน์ ทดแทนให้กับ กรณีสงเคราะห์บุตรเพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับเงิน ประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรในอัตราที่สูงขึ้นนะครับ เป็นการบรรเทาภาระของผู้ประกันตนให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ และสังคมในปัจจุบันนะครับ จึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ โอเคนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมผู้ประกันตนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่ทั้งสิบสองแห่ง จังหวัดสาขา ที่ท่านสะดวกนะครับ หรือ โทร หนึ่งห้าศูนย์หก เจ้าหน้าที่ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม และสำหรับวิธีเช็คเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ให้ ดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect นะครับ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ จี โอ ดอท ที เอช นะครับ จากนั้นเข้าสู่ระบบ หากยังไม่ได้เป็นสมาชิก สามารถสมัครผ่านระบบก่อน จะให้สมัครสมาชิกนะครับ แล้วเข้าไปกดเลือกเมนูการเบิกสิทธิประโยชน์ ส่วนผู้ที่เข้าผ่านเว็บไซต์ กดเลือกการใช้ ประโยชน์ทดแทนนะครับ ระบบจะแสดงการ จ่ายเงินสงเคราะห์บุตรเป็นรายเดือนนะครับ ตามสิทธิของผู้ประกันตนนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมมาแจ้งข่าวนะครับ ใครที่ชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ